มาดันมาดันมาไม่มึงก็ดันมาโอ้โหแม่คือแคบขนาดไหนก็ตัดได้ดีเอ้ยอเดขาดขาดทัดที่หลังนี่โอ้ยมึงไงก่ากมันพีดมากอ่ะพ่อเลยอ่โขอโทษมงยิงดิกะรหนุกอ่ะพ่อเปล่าพ่อเปล่าเสียงลำคาญมันย็ดแม่ไหนอ่ะเนี่ยตัวเปล่าอ่ะไปไปตีนไหมมันอยู่แถวหน้ามังเกิลหน้าโรงพยาบาลเนี่ได้เสียงแถวนั้นนะ ช่บว่าวมึงแคมมไอ้เหี้ยแคมแม่เมือะแกเก็ไหนแเไหนแ็เหน้าเราเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็มีคนแกลงพวกเดียวออมาแกแม่เมืองฮ้อ้ไอ้เยแม่มานั่งกับเหี้ยไรวะยิงันนี้นะเอาดิปนเป็นสายวะเอาดิด้วมาเก็ตใหญ่เลยเหรอแยวอแบบใดเนี่ยเข้าดิเขาหัว เข้าตัวตายหนึ่งตายองตายบนไหนมาร์คเลยดิอเอวคุณมาร์กนี้วาจา์แดงเหรอหไหมน่ยอ๋ออีเทีกูเก็บตายเมื่อกี้ะมันวิ่งหลังมันวิ่งไหนหลังัานสองตัววะมัอยู่ถอยอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาไม่รู้ว่าถอยยังแล้วถแล้ว่วอ่โอเคโอเควิ่งอยู่วังระวัด เข้าดิเข้าตัวเข้าตัวเข้าหัวไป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 ก่อนด้านบนเหรอหรือว่างไม่ได้โดนไม่ได้โดนเอกิงโดนปะไม่โดนทำมาชั้นไหนไอ้ทอมไปมาเอาทอมเอ็นทางนั้นน่ะ ระวังมันดักอยู่ด้านบนไอ้ท็อปเนี่ยดักอยู่ด้านบนรองไอฟู๊กไอ้ฟุ๊กอย่าไปนะมันมาหากูแล้วเนี่ยไอท็อประวังกูตกกูจะแตกกูจแตกกูหนึ่งตกตกไปโดดไปก็ไปเลยชั้นไหนโดดชั้นกูโดดกูโดดกูโดดกูโดนเลยไอ้ท็อปสองไอท็อปโดนไอ้ท็อปไม่พูดด้วยนะชั้นบนมาบนสุดบบางุัไปกันไปเอาดิบนสุดเนี่ย กู๊วางวงไหนึ่งลไสอวางไสามาไปแล้วะจีบเหมือนเดิมงอเหมือนเดิมเมื่อกี้ผมพลาดเอ้ยกูโดนไม่เอมสองโดนที่งยิงยิงเร็วยี่เอ็มาเลไนเข้าหัวตายแล้วไม่อตหนึงเอ็สองร้อยตายโหกลางยขึ้นการสามคือมาเล็งมาเล็งมเล็งงงงเลยไอ้สอง้อยะเราเราแล้วก็เลงมาึ้นดีเอาดิมาบนสุดแล้วมาบนสุดแล้วเอาดิึ้นอะไร กูดันเดี่ยวเพรกูดันกันอยู่ข้ามันงไม่เห็นเออ้ยกูดันกันเดี่ยวฝั่งนี้แป๊บนึงเขาหัวเอาผมตาเลยหัวอินสตรายนะเฮ้ยไม่เห็นเอาดิเอาดิตัวแตกแตกกันสองแตกอินทูนตายสอไรตายแตกอีกคนขวานตายตัโหกูตายยิงอ้ยินสตลายตัวนึงะรอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปกเลยหลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้มฮัลโหลเสร็จหมดแล้วหมดแล้วไม่ใช่หรอหน่อยตัวนงตัวนึงตัวนงตัวนงุ่งเลยเลยทางขึ้นทางขึ้นบีมพี่ไม่ได้เก็บของเองนะบีมี้าของให้นะ้ยมมีมเลยต่อทยิงดันฝ่าไนันนี้นนี้เอาไปใช้ไปใ้เลยตูกูคิดแตกูคิดยิงไปเลย หอยตยตั๊หยต๊หนึ่งนัดคุตายุณยิงยิงอยู่คยิงยิงอยู่คุยิงยิยตายตายตายหนึงตายทาเดีวตรงไหนมาได้ยังอ่ะหมดหมดหมดหมเล่นด้วยอย่ากระโดดไปมั่วไปยิงดตรงนั้นอ่ะวะโอ้โหไม่มีใครยิงเลยยิงอย่างเดียวไปหลังผมได้ไปหลังมไปหลังมาเก็ตได้มือที่อะไรตรงนี้ตรงนี้หลังมาเก็ตหลังมาเก็ตอ้อมไปยิงหน่อยได้ปะ เลยกูไปหน้ามังเกิ้ลเลยกูไม่ไป้หรหลังมังเกิ้โพสมันอยู่บนโพสบนโพสก็มีบนอันนี้ก็เออวังนะบนหัวก็มีไอ้ฟุ๊กไอ้ตั้งโลตั้งโลดิออกไปออกไปมันล็อกอยู่เฮ้ยยิงด้านบนได้นี่นี่อย่าล็อกอยู่สามตัวล็อกด้านบนกูยิงอยู่ด้านบนก็ยิงอยู่เอ้ยหอบกูขึ้นมาหอบแตกหนึ่งแตกหนึ่งไปเฮ้ยตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วยิงด้านบนยิงด้านบนต่อดิหวาอีกหนึ่ง